ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระ ที่เคารพทุกรูปที่ได้ สวดชยมงคลคาถา เพื่อเป็นสิริมงคลกับบัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตและกับพวกเราทุกคนที่ได้ประชุมกันอยู่ณที่นี้ ท่านนายกสภาและกรรมการสภาที่เคารพ ท่านอธิการบดีผู้บริหารครูบาอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และที่สำคัญคือ ท่านดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตทุกท่านทุกสาขา วันนี้เป็นวันมงคล ของพวกท่านทั้งหลาย หลังจากที่ได้เพียรพยายามศึกษามาหลายปี บัดนี้ท่านทั้งหลายก็ได้สำเร็จการศึกษาตามเงื่อนไขของหลักสูตรทุกประการ แล้วก็มี ปริญญาบัตร เป็นหลักฐานแสดงความสำเร็จของท่าน เป็นที่ชื่นชมของ พ่อแม่ผู้ปกครองพี่ๆน้องๆเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นบัณฑิต ถ้าพูดถึงคำนิยามที่ หลวงพ่อพระพุทธทาสได้ให้ไว้ก็คือ ผู้ที่ประกอบด้วยปัญญาความรู้ และประพฤติดีประพฤติชอบ เขาแสดงว่ามีสององค์ประกอบที่สำคัญ คือปัญญาความรู้ ความรู้ทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้เรียนจนจบ ปริญญาขั้นต่างๆนี้ ก็เชื่อว่าเป็นความรู้ที่ได้มาตรฐาน ในปัจจุบันนี้ แต่ภายหน้า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ในระดับต่างๆรวมทั้ง ความก้าวหน้าของความรู้และวิทยาการเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของบัณฑิตที่จะต้องติดตาม ความรู้วิทยาการและเทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้ก้าวทันกับโลกที่เปลี่ยนไปและธุรกิจลักษณะธุรกิจที่เปลี่ยนไปด้วย ได้มีผู้คาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงภายใน10ปีข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยจะไม่น้อยกว่า10ปีที่ผ่านไป ยกตัวอย่างเช่น การระบาดของโควิด -19 ใน2ปีเศษนี้ ก็เชื่อว่าไม่ใช่การระบาดครั้งสุดท้าย สำหรับศตวรรษนี้ น่าจะมีการระบาด ของเชื้อโรคโดยเฉพาะไวรัสอื่นอีก แล้วก็รุนแรงอาจจะน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับ ที่ผ่านมาแล้ว2ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นการออกแบบ ระบบการแพทย์และสาธารณสุขก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราออกแบบระบบสาธารณสุข และการแพทย์เพื่อรองรับ ปัญหาสุขภาพของปัจเจกบุคคล แต่เมื่อเกิดโรคระบาดเนี่ย มันระบาดเป็นพันล้านคน แล้วก็ระบาดเมืองละมากๆด้วย เตียงก็ไม่พอต้องทำเตียงเสริมต้องทำเตียงสนามอะไรต่อไม่อะไรเหล่านี้เป็นต้น วัคซีนโชคดีหน่อยที่เที่ยวนี้เนี่ย การผลิตวัคซีนใช้เวลาน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ของมนุษย์ คือใช้เวลาเพียงครึ่งปีเราก็ได้วัคซีนขึ้นมาแล้ว ปกติครั้งก่อนๆนี้ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้วัคซีนขึ้นมาเพื่อจะป้องกันโรค อย่างไรก็ดี โรคระบาดยังจะมีมาอีก บทเรียนที่เราได้รับใน2ปีกว่านี้น่าจะเป็นบทเรียนที่สรุป และเป็นบทเรียนที่สำคัญเพื่อจะเตรียมตัวรับ แนวโน้มอีกอันหนึ่งก็คือโครงสร้างของประชากรของโลกใบนี้ น่าจะ ขยายตัวมากโดยเฉพาะในประเทศแอฟริกา เขาเชื่อว่าแอฟริกาเนี่ยจะถึงพันล้านในเร็วนี้ แล้วก็ในอเมริกาใต้ ส่วนว่าในบางประเทศซึ่งในประเทศชั้นกลางหรือชั้นพัฒนาแล้วเนี่ยจำนวนประชากรลดลง เพราะว่าเด็กเนี่ยเกิดน้อย ของเราปีที่ผ่านมา คนตายมีมากกว่าคนเกิด เราเคยคลอดเด็กปีละล้านตอนนี้เหลือ500,000คือลดลงมาเหลือครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ย จะเป็นปัญหาของแรงงานและผู้ทำงาน เพราะว่าผู้ทำงานเนี่ยต้องทำงานเพื่อเลี้ยงเด็กเล็ก แล้วก็ดูแลผู้สูงอายุด้วย ส่วนผู้สูงอายุจะมากขึ้น ขณะนี้ก็ประมาณ 20% 1 ใน 5 แต่บางอำเภอ เกิน 1 ใน 5 25% ก็มีเพราะฉะนั้น เป็นปัญหาใหญ่ว่าเราจะทำอย่างไร แนวโน้มที่ใช้โรบอทมาช่วยมาแทนกำลังคนในงานที่ ต้องการความแม่นยำและเป็นงานที่ซ้ำๆซากๆเนี่ยก็คงจะมากขึ้น โรงงานต่างๆก็จะใช้โรบอทมากขึ้นนะครับ แนวโน้มพันที่3ก็คือคนชั้นกลางซึ่งมี purchasing power สูง เคยอยู่ในยุโรปและอเมริกา มาประมาณ100 ปีที่ผ่านไป เดี๋ยวนี้เชื่อว่า มันจะชิฟมาที่ เอเชียโดยเฉพาะจีนและอินเดียจะมีคนชั้นกลางเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย นอกเหนือจากที่มีอยู่ในญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้แล้ว เมื่อมีชนชั้นกลางสูง การค้าขายมันก็สะดวกขึ้น ขายของแพงได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราที่ทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสำคัญ อันที่สี่ที่เราหนีไม่พ้นแล้วก็เป็นปัญหาที่ผ่านมานาน แล้วก็เป็นปัญหาที่รุนแรงมากที่สุด แล้วก็เกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของมนุษยชาติ ก็คือวิกฤตทางด้านดินฟ้าอากาศ เป็นวิกฤตที่รุนแรงขึ้นทุกที จากการที่เราประกอบกิจการซึ่งเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ แล้วก็เก็บกักความร้อนที่ได้จากแสงอาทิตย์ไม่ให้สะท้อนออกไปในอวกาศ ก็ทำให้โลกเนี่ยร้อนขึ้น และเมื่อโลกร้อนขึ้นก็เกิดปัญหาเยอะแยะเลย ปัญหาเยอะแยะเลย มนุษย์เคยได้น้ำจืดจากสองแหล่งคือฝน และการละลายของน้ำแข็งและหิมะ ขณะนี้แต่มันเป็นฤดู ขณะนี้ผู้ที่ต้องอาศัยน้ำจืดจากการละลายน้ำแข็งหิมะเนี่ยรวนเรหมดละ เพราะว่าจากภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้ธารน้ำแข็งนี่หดสั้นเข้า แล้วมันคงจะหมดไปในไม่เร็วเนี่ย แล้วเขาจะเอาน้ำจืดที่ไหนเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยส่วนบางประเทศก็ได้น้ำฝนเยอะเลย แล้วก็ฝนเกิดปัญหาเกิดลมพายุอะไรต่ออะไรทำให้เกิดความเสียหายทรัพย์สินและก็ชีวิตมนุษย์ด้วย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยมนุษย์ต้องเรียนรู้มากขึ้น และปรับตัวให้ได้มากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเข้ามาแล้วเราประสบแล้วล่ะ ก็คือ Digital Transformation Digital Transformation เนี่ยเกี่ยวข้องกับทุกสาขาวิชา และเกี่ยวข้องกับทุกอาชีพ ถึงแม้ท่านจะเรียนวิชาโบราณคดี แต่ก็ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไป ใช้โดรน ใช้ robot ใช้ AI มากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นการผลิตกำลังคนจะต้องมีความรู้และทักษะทางด้านนี้ในทุกวิชา ไม่ใช่เฉพาะวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือวิศวะคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ และยังมีศาสตร์ลึกล้ำดังด้านดิจิทัลเทคโนโลยีอีกเยอะแยะเลย ที่จะต้องเปิดสอนเปิดเรียนกันมิฉะนั้นเราจะตามเขาไม่ทัน อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของกระทรวงอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็รัฐบาลที่จะต้องจัดนโยบายผลิตกำลังคนทางด้านนี้ให้ทันใช้ สิ่งต่างๆหลายๆเหล่านี้ที่ผมกราบเรียนเนี่ยเป็นแนวโน้มหลักใน 10 ปีข้างหน้า Mega Trends ต้องการความรู้ติดตามความรู้ใหม่เทคโนโลยีใหม่ ท่านทั้งหลายที่กำลังประกอบธุรกิจในวันนี้ เขาต้องติดตามความรู้ด้วยเพราะรูปแบบธุรกิจอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ในไม่กี่ปีข้างหน้า มีคนพูดว่าสมัยก่อน ใครจบอะไรแล้วก็ทำอาชีพนั้นตลอดชีวิตจนเกษียณ แต่ว่าสมัยนี้ไม่ใช่ละสมัยนี้เชื่อว่าบัณฑิตแต่ละคนเนี่ย จะมีอาชีพ 5-6 อาชีพกว่าจะเกษียณเพราะว่ามันเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมามากมายเลย แล้วสามารถจะเปลี่ยนอาชีพได้และมีความเป็นอิสระมากขึ้น online trade เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยค้าขายได้โดยไม่ต้องเซ้งตึก ตั้งร้าน มันทำให้ SME เนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ยมันง่ายขึ้น ถ้าทำเป็น ผมกับเพื่อนๆทำ ศูนย์การค้าภูทองที่นครสวรรค์ เอาวิชาวิทยาลัยในวังเนี่ย ออกมาสอน เด็กที่ติดคุกบ้างเด็ก3จังหวัดภาคใต้ที่ไม่มีอาชีพบ้างไปกินอยู่นครสวรรค์ โรงเรียนบ้างแถวๆนั้นโดยเฉพาะเด็กที่ยากจนเนี่ย สอนถ้าผู้หญิงก็สอนทำอาหารทำของหวาน ทำเย็บปักถักร้อยผู้ชายก็เป็นช่างต่างๆ เดี๋ยวนี้ เราต้องส่งคนไปเรียน online trade ที่ศรีปทุม ใช้เวลา30ชั่วโมงแล้วก็มาสอนลูกศิษย์เราที่ทำอาหารเนี่ย ปรากฏว่ามีบางคนจบไปแล้วไม่ถึงปี ทำเงินได้เยอะแยะเลยเพราะว่าทำอาหารอร่อยของหวานอร่อยแล้วขายออนไลน์ มันเป็นโอกาสด้วยไง ผมกำลังจะเรียนท่านทั้งหลายว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันท้าทายให้เราติดตามแต่ในขณะเดียวกันถ้าใครเอาเฉพาะติดตามเนี่ย ก็มองหาโอกาสทางธุรกิจเนี่ยจะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจมหาศาล ก็ขออนุญาตฝากบัณฑิตทุกท่านไว้ที่นี้ เรื่องที่สองก็คือองค์ประกอบของความเป็นบัณฑิต ความประพฤติดีประพฤติชอบ ถ้าพูดกันตามชาวบ้านก็คือเป็นคนดีนั่นเอง เป็นคนดีเนี่ยในความเป็นกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยเนี่ย 2,000 ปี เรามีหลักฐาน หลายอย่างว่า เบื้องต้นของคนไทยเนี่ยอยู่แถวใต้ของแยงซีเจียง ที่เขาเรียกว่าเจียงหนานมีบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว แล้วบันทึกไว้จนกระทั่งวันนี้ก็มีนักวิชาการ 7-8 ประเทศที่มีคนไทยไปอยู่เนี่ยไปศึกษารากเหง้า เป็นชุมชนไทยก่อนจะรู้จัก ศาสนาพุทธเถรวาท เขามีโครงสร้างสังคมที่สร้างคุณธรรมเป็นชุดเฉพาะ แล้วก็ถ่ายทอดกันมาแล้วยั่งยืนจนกระทั่ง 2,000 ปีมาถึงวันนี้ มิติแรกคือครอบครัว คนไทยไม่ว่าเผ่าไหนก็ตามเผ่าจ้วงไทยลื้อไทยเขินไทยอาหม จะถือครอบครัวเนี่ยเป็นหลัก กับตระกูลเป็นหลักเขาเรียกว่าดั้มดอเด็กสระอำไม่โทดั้ม ผีซ้ำดั้มพลอย คนสูงอายุคงเคยได้ยิน ผีคือจิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วแต่ไม่ยอมไปไหน ยังอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าเรือน เราเรียกผีบ้านผีเรือนเพื่ออะไรเพื่อดูแลลูกหลานไม่ให้ประพฤติชั่วให้ประพฤติชอบ แล้วเราก็ต้องบูชามีแท่นบูชา ผีบรรพบุรุษ ดั้มก็คือบรรพบุรุษที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าใครประพฤติผิดประพฤติชั่ว ผีซ้ำด้วยดั้มก็พลอยด้วย ที่จะลงโทษ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกรอบให้คนไทยเนี่ย สอนลูกสอนหลานว่าต้องอยู่ในความดีความงามนะ อย่าออกนอกลู่นอกทางนะ เดี๋ยวผีซ้ำดั้มพลอยนะ เตือนกันไว้อะ เตือนกันไว้เดี๋ยวนี้พ่อแม่ก็ไม่กล้าสอนลูกแล้ว ครูก็ไม่กล้าสอนลูกศิษย์เพราะกระทรวงศึกษาก็ห้ามตีห้ามดุ มีแต่ลูกศิษย์ฟ้องครูอันนั้นได้นะไม่เป็นไรเพราะเรามีศาลปกครองไว้รองรับ มันขัดตาลปัตร เพราะนั้นก็อยากจะฝากพวกเราไว้ว่าครอบครัวสำคัญที่สุดท่านบัณฑิตครับท่านจะมีครอบครัวหรือยังก็ไม่รู้ถ้ามีแล้วเนี่ยขอให้ นึกถึงทุกคนในครอบครัว ครอบครัวที่เปราะบางคือครอบครัวที่มีรอยร้าวของคนในครอบครัวโดยเฉพาะ พ่อแม่สำคัญที่สุดและมันกระทบไปถึงลูกจนกระทั่งลูกเติบใหญ่ก็ยังมีแผลเป็นอยู่ในใจด้วย ตรงกันข้ามครอบครัวที่อบอุ่น ลูกเขามีความมั่นใจในพ่อแม่ว่าพ่อแม่กลมเกลียวรักใคร่กัน เด็กจะโตขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่า ถ้าเราสามารถสร้างครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่นได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อลูกหลาน หลายชั่วคนนะ คุณธรรมประจำครอบครัวของไทยก็คือเด็กต้อง เคารพแล้วก็กตัญญูต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เรามีชุดพูดอยู่หลายคำนะพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา เรามีหลายชุดเลย เราจะ position ตัวเอง เราเป็นลูกเราจะ กับพ่อแม่อย่างไรเราเป็นหลานกับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอย่างไรอันนี้ต้อง position ตัวเองให้ถูกต้อง ส่วน เด็กผู้ใหญ่ก็ต้องมองรุ่นต่อไปด้วยความรักและความเมตตาและให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ ไม่ว่าเด็กจะขาดแคลนอะไรผู้ใหญ่ทุกคนในครอบครัวก็ต้องช่วยกันไม่จำเป็นจะช่วยเฉพาะลูกเรา หลานๆก็ต้องช่วยได้เหมือนกัน ตรงนี้ฮะคือความเข้มแข็งของครอบครัวไทย ระดับที่สองคือชุมชนคนไทยเป็นคนทำนาดำ ต้องมีน้ำมีเหมือง มีบึง เมื่อมีที่ราบสำหรับทำนา ที่ 12 จุไทยที่แถวเมืองแถน ไทยทรงดำ เขามีทุกชุมบางชุมชนเนี่ยจะมีกรรมการผู้เฒ่าผู้แก่ ปลายปีเขาจะตัดสินว่า จะมอบหมายที่ดินปลูกข้าวเนี่ยให้แก่แต่ละครอบครัวเนี่ยเท่าไหร่กี่ไร่ แล้วเปลี่ยนทุกปี ไม่มีครอบครัวไหนเป็นเจ้าของที่ดินตลอดไป เป็นเจ้าของที่ดินครอบครัวละ1 ปี เพราะว่าในปีที่ผ่านมาหลังจากจัดสรรแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยบางครอบครัวก็มีเด็กเกิดใหม่ บางครอบครัวก็มีคนตาย เพราะนั้นจำนวนมันจะแปรไปทุกปี เขาก็จัดสรรให้ทุกปี เขามีเหตุผลเดียวครับ เพื่อประกันว่า ทุกคนในชุมชนเขาจะมีข้าวกินตลอดปี ทุกคนในชุมชนเขาจะมีข้าวกินตลอดปี เพราะฉะนั้นไอ้ social engineer ตรงนี้ วิศวกรสังคมตรงนี้ มันวางอยู่บนฐานที่เป็นหลักประกันให้ทุกคนในชุมชนเนี่ย มีข้าวกิน มีข้าวกิน ท่านทั้งหลายครับ ในสังคมทุนนิยมที่ไทยเรานับมาเนี่ยมันก็มีคนที่รวยเป็นแสนล้านเยอะแยะ แต่มันก็มีคนบางคนที่ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีข้าวกิน เราคงจะต้องช่วยคนเหล่านั้น เราคงจะต้องช่วยคนเหล่านั้น อย่าปล่อยให้เขามีความทุกข์ไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าเราช่วยได้ อันนี้คือลักษณะเฉพาะของคนไทย เพราะฉะนั้น2 ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด เราจึงมี บ้านปันสุขบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง เอาอาหารไปให้กันสำหรับคนที่ตกงาน ไม่มีกินก็มีอาหารมีเครื่องใช้พอสมควร ก็ช่วยกันอย่างนี้ อันดับสุดท้ายคือ เขาตั้งเป็นอาณาจักร คนไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะมีอาณาจักร ไทยใหญ่ก็มีอาณาจักร 12 ปันนา ของเราก็มีหลายอาณาจักร ตอนศตวรรษพุทธศตวรรษที่ 18 19 เนี่ย เราตั้งอาณาจักรล้านนา อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา เรื่อยมาจนกระทั่งธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์ สมัยก่อนที่จะรับพุทธไม่มีภาษาบาลีเนี่ย เขาเรียกพระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เรียกเจ้าพระเจ้าแผ่นดิน ฟ้าให้ฝน ดินให้ชีวิตให้ต้นข้าว เพราะนั้นเขาเรียกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ หน้าที่ของคนทุกคนในอาณาจักรก็คือต้องสามัคคีกัน แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เพราะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินต้องเสียสละ นำศึกนำทัพออกศึก เพื่อจะปกป้องอาณาจักรไว้ให้ทุกคนได้อยู่ดีกินดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สืบสานมานะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือในฐานะบัณฑิตเนี่ย เมื่อจบปริญญาที่นี่แล้วเป็นบัณฑิตตรีโทเอกเนี่ย ยังไม่จบ ที่จริงวันประสาทปริญญาเนี่ยทางฝรั่งเขาเรียก commencement day commence แปลว่าเริ่ม เป็นวันเริ่มต้นนะไม่ใช่วันจบของการเรียนรู้นะเป็นวันเริ่มต้นของการเรียนรู้โดยมีทุนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ให้ทุกคนไว้แล้วเราจะไปสอบเรียนรู้ต่อ เรียนรู้จากที่อื่นก็ได้เรียนรู้ด้วยตนเองก็ได้นะครับก็ขออนุญาตฝากว่า หนึ่งท่านเป็นบัณฑิตท่านต้องเรียนรู้และเพิ่มปัญญาความรู้ตลอดเวลาเพื่อจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สองก็คือเพื่อให้ความเป็นไทยบ้านเมืองของเราได้ยั่งยืนต่อไปเนี่ยขอให้เอาสิ่งที่ดีๆงามๆของบรรพบุรุษ ทั้งในระดับครอบครัวชุมชน ถ้าชุมชนก็เปรียบเหมือนองค์กรหรือบริษัทที่ท่านทำนั่นแหละขอให้มีน้ำใจแก่กันแล้วก็ช่วยเหลือกัน นะครับส่วนในระดับอาณาจักรเนี่ยอันนี้ก็คือบ้านนี้เมืองนี้ ในชุมชนของคนที่พูดภาษาไทยเนี่ย 7-8 ประเทศเนี่ยมี2กลุ่มเท่านั้นที่ตั้งประเทศได้ คือประเทศลาว แล้วก็ประเทศสยามประเทศไทยเราเนี่ย ขอให้พวกเราช่วยกันรักษาประเทศนี้ให้ยืนยงต่อไปนะครับเหมือนที่บรรพบุรุษรักษามาให้พวกเรานะครับ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับบัณฑิตอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตและขอให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองตลอดพระเจ้านี้แปลว่าพระพุทธเจ้านะครับทางภาษาเราใช้คำว่าพระเจ้าเนี่ยทางเหนือ และทาง12ปันนาใช้คำว่าพระเจ้าคือพระพุทธเจ้า พระเจ้าตนหลวง พระเจ้าทันใจเขาใช้พระเจ้าแปลย่อมาจากคำว่าพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าไปทางเหนือแล้วก็ถ้าไปเจอคำว่าพระเจ้านี่แปลว่าพระพุทธเจ้านะขอให้พระคุ้มครองทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ